เอาเอา
พึ่ง
กับกับเพีย
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับอ่า อ่า เอางาไม้เลี้ยวเพีย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
เอาล่ะครับ สวัสดีพวกมึงทุกคนด้วยเด้อนะครับ กลับมาพบกับจ่าอีกเช่นเคย กับช่องจ่าเอี้ยงเลี้ยงไม่หยุดนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากพวกมึงกด subscribe นะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยเด้อฝากหน่อยฝากหน่อยนะครับไอสัตว์ยอด sub ไม่เดินเลยฝากให้มึงกดให้หน่อยนะ กูจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปมานะครับ มาเกมนี้กันวันนี้ราชินีของ พี จี นะครับแม่นางคีโอพัตตานะครับของค่าย พี จี สล็อตเออถ้าราชา พี จี ก็ไอแปะนะครับไคเชนวิน ถ้าเกมนี้ก็เป็นราชินีเลยก็ว่าได้นะครับ วัดกับกงล้ออย่างเดียวเออนะครับ แตกคือแตกหนักเลยแตกหนักมากๆด้วยเกมนี้นะครับ ทุนเอ้ยทำไมมัน สามพัน กว่านะ แต่เครดิตยังไม่วิ่งนะอย่าเล่นแบบไหนซื้อเท่าไหร่ตามดูได้ในคลิปนี้กันเลย และก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันเหมือนเดิม แจ้งหลายครั้งหลายคราแล้วกลุ่ม Lucky Time นะครับหลักเลยจะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบ ตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มเลยก็แจ้งสามค่ายหลักๆ พี จี พี พี แล้วก็ joker นะเออนะครับค่ายละสี่เกมเจ็ดรอบไอสัตว์ปั่นได้ทั้งวันทั้งคืนเลย แต่การแจ้งเกมมันก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ฝากเพื่อนๆทำความเข้าใจก่อนมีได้มีเสียอยู่แล้วถือเป็นเรื่องปกติเลย ใครสนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยมา เดี๋ยว bet ทิ้งเหมือนเดิมนะครับ นี่เครดิตวิ่งแล้วเออเมื่อกี้อยู่หกร้อย ให้ไหลก่อนอุ้ย scatter สอง วายสองด้วย อืมมันก็ต้องซื้ออะ มา ทำมาหากิน bet สิบเนี่ยแหละมั่นใจสุดแล้วหมายแรกนะครับดูเชิงก่อน วัดก็ตรงนี้อย่างเดียวจุดเดียวแม่นางอะนะครับอู้อู้อู้ เกมไอพวกวัดวงล้อถ้าแตกคือแตกหนักมากๆแตกเวอร์เลยอะนะครับเกมเดียวจบอิ่มอะไรประมาณนี้อุ้ยสวยว่ะอีกดอกนึงจะดำไหมเอ้ย สวยงามมากบวกสีติด นะครับได้แยกย้ายได้จ่ายสวยๆ เคยจ่ายนะสองหมื่นกว่าเนี่ย bet สิบเนี่ยแหละ โหดสัตว์เลยอุ้ยได้เป่าผมติดแม่นางมาด้วยสี่ตัวไวอีกสาม คูณเก้า แม่นางหนึ่ง โอ้ยตัวแพงโอ้โหไอสัตว์ทำไมไม่เป็นวาย เก้าร้อยสิบคืนทุนแล้วอีกแปดหมุนกำไรกูแล้ว K Y สอง Y สองแถวเกือบเต็มมาอีกหนึ่ง Y สอง ขนนก โอ้โหถ้าเป็นขนนกนะช็อตนี้น่าจะ หลายพันน่ะ โอ้เป็น K คูณยี่สิบห้า เท่าไรวะวิ่งถึงเมกาแล้วจะซูเปอร์ไหม ซูเปอร์แล้วเกมนี้ซูเปอร์บ่อยมากนะครับ หกร้อย อืมเหลืออีกเจ็ดหมุนวัดกันนะครับตัวคูณโดดโหดนะครับนี่คูณยี่สิบห้าแล้ว เคยสูงสุดคูณสองร้อยสิบสามอ่ะสถิตินั้นโอ้ไม่มีใครทำได้แน่นอน กูคือที่หนึ่งแล้ว the best แล้วโอ้โหเกือบได้ในฟรีโม้ตัวเองก็มาไอสัตว์ <laughs> เอ้ย เรียบร้อยเลย scatter โอ้โห เดี๋ยวสี่หมุนจะจ่ายไหมวะ ตอนนี้พันแปดกำไรตีมกลมพันหนึ่ง อย่าให้มันจบแค่ไม้เดียวไงมัน ตกดำก็คือแบบเสียตังค์เลยพูดง่ายๆโอ้โห เค สอง บางแน่เลย สามสิบสามเองคูณกากมากตอนนี้โอ้โหห้าพันแล้ว ไม้กางเขนเออตัวแพง ไหลต่อสองมา โอ้โหเลย แม่งเอ้ยถ้ายี่สิบตัวนี่บันเทิง โอ้สามพันสอง โอ้โหดอกท้าย scatter ในฟรีมาไหม มาป่ะไม่มาโอ้ยบวกประมาณเท่าไหร่วะสองพัน ตีกลม โอ้เดี๋ยวลุยต่อนะครับเพื่อนๆยังไม่สะใด คูณมันกากสี่สิบห้านะครับ คูณหลักๆนี่ขั้นต่ำนี่ความคิดกูนะ ทีโอต้องเจ็ดสิบ เจ็ดสิบอัพ ถึงจะพูด โอ้โหนิ่งเลยแม่งไม้สองจะดำไหมวะ อือหือ scatter สามร้อยยี่สิบ มาไม้สองนะครับ สองพันสองห้าสิบเออมา เอ้ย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 กูว่าแล้วนั่นไงกูว่าแล้วไอสัตว์กลับมาเท่าทุนเดิมเลย มาซื้อต่อเนื่องไม้สามพัน โอ้ยกูว่าแล้วเป็นซะอย่างนี้ เผื่อนยังไงไม้สามพัน ดอกแรก เออไม่ค่อยซื้อด้วยโอ้โห ยังไงไปดีกว่าคูณสามไอ้สัตว์ โอ้โหตุ้มๆต่อมๆกูว่ามันแปลกๆกว่าคูณสี่กูว่าล้มแน่เลยจากเล่นหลายๆครั้งนะ ดอกนี้ยังไงนะแม่นาง แม่นางคิวเอ้ยเอาคิวออกดิแม่นางมัน บ้าอะไรวะ เอ้ยคิวมาอีกสามว่าไงครับคุณว่าไงครับคุณไหลแบบนี้โอ้โหทำมาหมุนในท้ายนี่บันเทิงจิตแน่นอนสิบเก้าตัวยี่สิบสอง โอ้โหเลยเปิดได้สวยกูว่าคืนแน่ นี่เจ็ดพันสามร้อยกับสี่บาทโอ้โหท่วมอีกแล้วงานนี้ โอ้โห scatter อีมานชุมชน มาคือเบรกจบเลยกูไม่อยากได้เลยในฟรีอะ scatter นี่ตัดทิ้งไปเลย หล่นยากในฟรีแทบเป็นไปไม่ได้ โอ้โหนิ่งเลยดอกแรกมานิ่งเลยคูณยี่สิบห้า โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย เออขนนกติดมากูว่าคิวไหลแน่นั่นไงกูว่าแล้ว อือหือ มันขัดใจจริงๆหมื่นสองตอนนี้ จบซะแล้วกดไม้สามพันหมื่นสองสามร้อยแปดสิบแปด โอ้โหทุนสามพันหกตอนนี้ก็กำไรหมื่นหนึ่งนะครับท่วมอีกแล้ว คิ โอ นะครับถ้าทุนแบบนี้คือปกติเลยนะครับที่จริงมันต้องแรงกว่านี้นะ นะครับเบ็ดสิบกูจ่ายมาสองหมื่นกว่าก็จ่ายมาแล้วนะครับเพื่อนๆไม้แรกเจ็ดห้าศูนย์บวกประมาณเท่าไหร่วะสองพันเออไม้สอง สองพันสองห้าสิบตกดำไม้สามวิบไอสัตว์ปรับเบ็ดสี่สิบเรียบร้อยนะครับ ใจไม่กล้าบวกสี่ว่ะพูดตรงๆเลย นะครับเลยวัดกันอ่าบวกสามไปนะครับก็จ่ายมาหมื่นพัน โอ้โหนี่คือราชินีของค่าย พี จี อย่างแท้จริงนะครับเพื่อนๆคีโอพัตตาวัดกับกงล้ออย่างเดียวนะครับมีเฮอย่างแน่นอนวันนี้ก็ท่วมอีกแล้วบวกหมื่นหนึ่งกำไรอ่านะครับก็ก่อนจากไปฝากพวกมึงกด subscribe นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จาหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ